สัญญาเนี่ยสำคัญมากนะ ไอ้โลกลืมเนี่ยมันเกิดขึ้นไม่ได้หรอก ยากอยู่ ลืมได้มันก็ อดคิดถึงแหละความหลังความเก่ามันผุดขึ้นมาเวลานั่ง อยู่เฉยๆอยู่นิ่งๆ ต้องรู้มันมั่งไหมว่ามันเป็นเรื่องของสัญญา คือบอกแกนะ กิริยาอาการของสัญญาขันธ์มันทำงานในลักษณะไหน ตัวนึกมันก็จะนึกได้แต่เรื่องเก่าๆเก่าๆอะไร ใช่ไหมล่ะ ใจเรามันไม่รู้ไม่ทัน มันก็โอนอ่อนผ่อนตามไปเถอะ ใจไม่มีกำลัง ให้รู้เท่าทันมันสิให้รู้เท่าทันมัน ผ่านมาแล้วก็ผ่านไปผ่านมาแล้วก็ผ่านไปอยู่งั้น แต่เรามันอดไม่ได้ที่จะคำนึงคิด คำนึงคิดคิดคำนึงถึงเรื่องของความหลังความเก่า เพราะใจมันยังละไอ้ความเสียดายไม่ได้ ความห่วงความหวงแหน มันยังละไม่ได้ มันก็จะต้องเป็นในลักษณะนั้น คล้ายๆว่ามัน เป็นกระจกส่องให้เห็นว่าใจเราเนี่ยมันยังละไม่ได้ยังวาง ไม่ได้ บอกเจ้าของอย่างนั้น มันก็จะต้องตัดละ ตัดทันทีเลย พิจารณาว่ามัน ไม่มีอะไรแน่นอนชีวิตนี้มันผ่านมาแล้วก็มันก็ผ่านไป ห่วงอะไร มันยังห่วงตัวเองหลาย เสียดายตัวเองอะไร เสียดายตัวเองหลาย เมื่อสุขภาพดีขึ้นมาเข้าอะไรเข้ามันก็อยากอวดเก่งที่นะ คิดว่าตัวเองยังเก่งอยู่นะ ยังไหวอยู่อะไรทำนองนี้ ทำไม่ได้ก็ขอให้ไปเห็นสักหน่อย ห่วงบ้านสำคัญมากห่วง ที่อยู่ ห่วงที่เกิด ภพคือที่เกิด เกิดอยู่ตรงนั้นน่ะแหละ ดังนั้นคนถึงเวียนว่ายตายเกิดมันไม่ได้ เคลื่อนย้ายหรือว่ากระจัดกระจายไปห่างจากบ้าน เรือนเท่าไหร่หรอก มันจะเกิดมาเป็นอะไรเท่านั้นละเกิดมาเป็นคนก็จะเป็นลูกของใคร อะไรอย่างนี้ที่อยู่ มันจะอยู่ในวงศาคณาญาติที่มีความระลึกนึกถึงกันรักกัน ผูกพันกัน อะไรอย่างนี้ อย่างนี้ญาติเรื่องของการจะตัดภพ ตัดชาติ ทำได้ยากอยู่ แต่ถ้าจะทำมันก็จะต้องตัดไอ้ตรงตัวนึกตัวคิดนะ ใช่ ถ้าทำมาล้มเรื่องราวผลหลังมันเกิดขึ้นกับใจตัวคิดก็เคลื่อนมานั้น ถ้ามีการกระทบ เห็นตาเห็นรูปเนี่ยความคิดเคลื่อนทันที ความคิดเคลื่อนทันทีพอความคิดเคลื่อนความหลอกลวงก็เกิดขึ้น มีกระบวนการในเรื่องของจิต วิญญาณนะมันจะเป็นในลักษณะนั้น นี่มันจะไปทางอื่นทางไกลมันก็ไปไม่ได้ มันไม่มีสัญญามันก็ต้องกลับบ้าน สัญญามันไม่มี นี่ไงเพราะนั้นไอ้คนที่ตายไปอย่างพ่อเราตายไปนะอย่าคิดว่าแกจะไปไหนเลย ถ้าสวรรค์ก็อยู่ที่บ้าน นรกก็อยู่ที่บ้านนั่นแหละ อยู่ที่สมบัติพัสถานที่ตัวเองได้สร้างเขาไว้ นี่ ในลักษณะนั้น เรียกว่าตัวกูแล้วก็ของกูเนี่ย มันสำคัญมาก หลักเป็นให้กำลังใจแม่ละ พูดให้แม่ฟัง เหมือนที่อาจารย์พูดให้ฟังอยู่นี่แหละ มันก็น่าเห็นใจไอ้คนมีกิเลสเนี่ย มันยังละไม่ได้ ละไม่ได้ แต่จิตใจของแกเนี่ยมันไม่ค่อยอะไรไอ้เรื่อง ร่างกายเท่าไหร่รักตัวเองเนี่ยความจะเจ็บจะไข้อะไรนี่ก็ไม่เท่าไหร่ละ มันบรรเทาเขาละมันบรรเทา เพราะจิตมันเคลื่อนใกล้เข้าไปแล้วนะ ใกล้เข้าไป การภาวนามันก็ใกล้ ใกล้ อริยมรรคนะใกล้อริยมรรคเข้าไปเรื่อยๆ ฉะนั้นนี่อย่าให้ ผ่อนเรื่องของการภาวนาเลยก็ดูลม เกาะลมก็ดูความนึกคิดที่มันเคลื่อนออกไปนะ เพราะถ้าความคิดเคลื่อนเมื่อไหร่ การหลอกลวงก็เกิดขึ้นตรงนั้นจิตมันหลอกตัวเอง นี่ ใจเนี่ย มันหลอกตัวเอง ไอ้ตัวเองก็ใช้คำว่าเราต้องแยกกันมันจะได้เข้าใจ จิตเนี่ยมันหลอกเราอยู่ตลอดเวลา มันหลอกตัวเองอยู่ตลอดเวลาด้วยนะ ให้สังเกตดูตัวเองก็ได้โอนก็สังเกตตัวเองด้วย ถ้ามีการกระทบปุ๊บความคิดมันจะเคลื่อนทันที เนี่ยนะให้สังเกตดูในโทรศัพท์นี่แหละพอเราดูปุ๊บความคิดมันจะเคลื่อนทันที ถ้าความคิดเคลื่อนมาอะไรการหลอกลวงก็เกิดขึ้นมานะ นี่ให้เข้าใจในลักษณะนี้ การภาวนาหันเข้ามาใกล้ๆได้ อย่าปล่อยให้ออกไปอยู่กับบ้านนานนัก บอกว่ามันคิดถึงบ้านก็ได้อยู่แต่อย่าให้มันคิดถึงนานนักให้รู้ตัวของตัวแล้วก็กลับมาก็ คือตัดเลยก็เรียกว่าตัดกลับมาก็ตัดอะไร คำว่าตัดอะไรแล้วก็อาวรณ์ ตัดลงมา ในลักษณะนี้ ถ้าเอาไปทำเอาไปดูมันก็จะเห็นมันที่จะพูดอยู่แล้ว การหลอกลวงมันจะเกิดขึ้นทันทีถ้าไม่หยุดคิดนะ หยุดเสียถ้ารู้สึกตัวมันก็หยุดหรือว่ามันก็ดับหรอก นอกจากเราจะเพลิน เพลินในสัญญาเพลินในเวทนาใช่ไหม เพลินในความชอบใจ เพลินไปกับความพอใจแล้วก็ความไม่พอใจ มันมีเท่านั้น ดูใกล้ๆเนี่ย อาศัยโทรศัพท์เลยละเป็นกระจกส่องให้เห็นใจของเราด้วย เราภาวนานะ แต่ต้องหมั่นขยันดูลมหายใจบ่อยๆมันจะได้อยู่กับเนื้อกับตัวได้นานๆนี่เอาตอนนี้ละฝนตก